<coughs> ถ่ายแล้วใช่ไหมโอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ช่อง Eleven TV นะคะ วันนี้เสียงก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะเจ็บคอนะ <laughs> ก็วันนี้จะมาบอกว่าคือ พี่จะกลับมาเล่นเกม Minecraft นะ แต่ว่าไม่ใช่ Minecraft ของจริงนะ จะเป็น Minecraft ของปลอม ซึ่งถ้าตอนในคลิปอะพี่จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ข้างล่างนะว่ามันคือของอะไรอะแต่ว่าพี่จะเล่นในของแบบเวอร์ชัน1.17 นะ เพราะว่ามันให้มาแบบนั้นอะ <laughs> ก็ต้องเล่นอะ โอเคนะ ก็คือจะบอกว่าคือพี่สร้างตัวละครในเกม Minecraft ไปเสร็จแล้ว <laughs> ซึ่งตัวละครเนี่ยก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยเพราะว่าตอนนั้นพี่คิดอะไรไม่ออกเลยอะแถมตอนไอ้อันนั้นมันก็ดูงงๆด้วยอะพี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็คลิปทำไปงั้นแหละ <laughs> แต่ว่าพรุ่งไม่พรุ่งนี้ก็วันนี้แหละ ไม่พรุ่งนี้ก็วันไหนสักวันนึงแหละ เดี๋ยวพี่จะเอามาลงนะ แต่อาจจะลงช้าหน่อยนะขอรอดูด้วยนะ ถ้าใครมาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ อยากให้พี่ทำคลิปต่อไปก็กดไลค์เยอะๆ แล้วก็ติดตามเยอะๆด้วยนะ บ๊ายบาย